ไม่มีใครสามารถปฏิเสธอดีตของแต่ละคนได้ ทุกคนมีอดีตมีสิ่งที่ตัวเองคิดมีสิ่งที่ตัวเองทำนะครับจะถูกจะผิดอย่างไรก็ตามเป็นมันเป็นภาพอดีตของแต่ละคน เราไม่อาจปฏิเสธความสัมพันธ์ของเราที่มีกับท่านทักษิณชินวัตรนายกรัฐมนตรีอดีตนายกรัฐมนตรีของของประเทศไทยได้ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามวันนี้เราไม่เริ่มต้นจากว่าเราแบ่งเขาแบ่งเราแบ่งใครแบ่งความคิดอย่างไร เราวันนี้เราต้อนรับทุกความคิดทุกส่วนถ้าขอให้ช่วยกันแล้วก็ช่วยเสนอและสามารถมีทางเลือกทางรอดมีข้อคิดเห็นที่มันเป็นทางออกของสังคมได้เรายินดีทั้งหมด กลุ่มแคร์เป็นกลุ่มที่เกิดขึ้นจากคนที่ห่วงใยบ้านเมืองนะครับเรากำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ประเทศจะต้องเผชิญกับวิกฤตการณ์ที่ใหญ่ ใหญ่มากกว่าครั้งใดๆที่เราเคยเจอมานั้นเราเราได้ประเมินสถานการณ์แล้วเราคิดว่าวิกฤตครั้งนี้มันต้องการทางเลือกและทางออกที่จะต้องช่วยกันระดมสติปัญญาของคนในสังคมมาช่วยกันคิดเราไม่มีเวลาที่จะไปทะเลาะกับใครเราไม่มีเวลาที่จะไปสร้างความขัดแย้งกับใครวันนี้เราต้องใช้ พลังสมองพลังสติปัญญาของคนในสังคมเราเป็นกลุ่มคนที่เชื่อมั่นในพลังพลเมือง นะครับเพราะฉะนั้น วิกฤตขนาดนี้ มันต้องการความร่วมไม้ร่วมมือของคนในสังคมทั้งหมดเพราะฉะนั้นกลุ่มแคร์เกิดขึ้นจากการพูดคุยชักชวนกลุ่มคนในสาขาวิชาชีพต่างๆกลุ่มแคร์เป็นกลุ่มคนที่เกิดขึ้นจากคนที่มีต่างวัยต่างอายุนะครับต่างสถานภาพเราคิดว่าวันนี้สังคมไทยเราเป็นสังคมของคนทุกกลุ่มทุกส่วน แล้วถ้าจะอยู่รอดได้ทั้งหมดต้องเข้าใจและก็ต้องร่วมมือกันในการที่จะให้มันอยู่รอดได้ตรงนี้ได้คุยกันมันถึงเกิดขึ้น เวลาที่เราเริ่มต้นการคุยเพื่อจะสร้างกลุ่มแคร์เนี่ยเราใช้เวลาไม่มากเลยนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าปัญหาที่คนในสังคมในวิชาชีพต่างๆเขากำลังรู้สึกเนี่ยเขากำลังรู้สึกมัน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 ไร้ความหวังมันมองไม่เห็นอนาคตแล้วมันรู้สึกว่าเอ๊ะทุกคนมีโจทย์เหมือนกันหมดเวลาไปคุยทุกคนมีคำถามเหมือนกันหมดแล้วมันจะเดินต่อกันไปยังไงมันจะต้องมีประเทศมันจะต้องมีทางเลือกแบบไหนแล้วมันถึงจะสามารถที่ทำให้เราฝ่าฟันวิกฤตที่มันกำลังเกิดขึ้นทั้งวิกฤตโรควิกฤต เศรษฐกิจและวิกฤตเรื่องต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นพอหลังจากคุยกันแล้วรู้สึกว่าเออถ้าหากว่าเราสามารถมาคุยกันแล้วก็เราคิดว่าที่ผ่านมา เรายังขาดองค์ความรู้ ในการรับฟังองค์ความรู้ต่างๆให้กว้างขวางขึ้นเนี่ยมาพูดคุยกันเพราะนั้นการเกิดขึ้นของกลุ่มแคร์จึงหวังที่จะเปิดพื้นที่ทางความคิด เปิดพื้นที่การร่วมไม้ร่วมมือเกิดพื้นที่การมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนทุกสาขาวิชาชีพทุกกลุ่มเพื่อจะมาร่วมกันหาทางออกจากวิกฤตที่กำลังเกิดขึ้นในสังคมไทย วันนี้เรากำลังตอบโจทย์ความสามัคคีร่วมมือกันของคน บนพื้นฐานที่จะทำให้ประเทศนี้หลุดพ้นไปสู่ การหาทางออกทางวิกฤตการณ์ต่างๆให้ได้อย่างไรเพราะฉะนั้นเรื่องของคนในสังคมนั้นทุกคนมีสัดส่วนที่เกี่ยวข้องอยู่แล้วผู้หญิงผู้ชายเด็กวัยรุ่นคนกลาง คนกลางคนคนสูงวัยทุกคนมีโจทย์เดียวกันที่ต้องเผชิญกับวิกฤตตกงานพร้อมกันเยอะ ตกเจอกับสถานภาพเศรษฐกิจที่กระทำมากขณะนี้ยังไม่รู้ว่าเศรษฐกิจและกิจการของตัวเองจะเป็นยังไงเหล่านี้คือเรื่องเพราะฉะนั้นเราถึงได้ได้คิดว่าเราจะใช้โอกาสนี้ในการที่จะร่วมกันตั้งคำถามกับสังคมคำถามนั้นสำคัญกว่าคำตอบคำตอบนั้นหามาถ้ามีคำถามที่ไม่ถูกทิศถูกทางมันจะสามารถทำให้เราหลงทิศผิดทางได้วันนี้เราคิดว่าเราต้องเริ่มต้นหาคำตอบที่ถูกในสังคมไทยว่าสังคมไทยกำลังมีโจทย์ปัญหาอะไรและเราจะตั้งคำถามในการที่จะไปค้นคว้าอย่างไรถามถูกเนี่ยมันก็มีคำตอบไปครึ่งหนึ่งแล้วส่วนสติปัญญาของคนในสังคมช่วยกันคิดมันก็จะช่วยกันหาคำตอบได้ชัดเจนมากขึ้นตรงเป้าหมายมากขึ้นแล้วก็เป็นทางรอดให้กับสังคมไทยได้มากขึ้น วันนี้เราทุกคนต้องยอมรับความจริงอันหนึ่งว่าไม่มีใครสามารถปฏิเสธอดีตของแต่ละคนได้ ทุกคนมีอดีตมีสิ่งที่ตัวเองคิดมีสิ่งที่ตัวเองทำนะครับจะถูกจะผิดอย่างไรก็ตามเป็นมันเป็นภาพอดีตของแต่ละคน เราไม่อาจปฏิเสธความสัมพันธ์ของเราที่มีกับท่านทักษิณ ชินวัตรนายกรัฐมนตรีอดีตนายกรัฐมนตรีของของประเทศไทยได้เพราะเราทุกคนล้วนเป็นเพื่อนเคยเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้อง เป็นคนที่เคยทำงานเคยเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาท่านท่านเป็นนายกรัฐมนตรีพวกเราเป็นรัฐมนตรีหลายท่านนะครับในนั้นในในสิ่งแต่ว่าสิ่งที่ท่านเองขณะนี้ท่านก็ห่างเหินจากการเมืองในประเทศท่านออกไปอยู่ต่างประเทศอยู่ก็เป็นเวลานานแล้วนะครับถ้า นับตั้งแต่ปี สี่เก้าห้าศูนย์ วันนี้ก็ประมาณเกือบจะสิบห้า สิบสี่ สิบห้าปีแล้วนะครับแต่ว่า ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามวันนี้เราไม่เริ่มต้นจากว่าเราแบ่งเขาแบ่งเราแบ่งใครแบ่งความคิดอย่างไร เราวันนี้เราต้อนรับทุกความคิดทุกส่วนถ้าขอให้ช่วยกันแล้วก็ช่วยเสนอและสามารถมีทางเลือกทางรอดมีข้อคิดเห็นที่มันเป็นทางออกของสังคมได้เรายินดีทั้งหมด วันนี้สังคมไทยมันต้องเผชิญกับวิกฤตการณ์วิกฤตการณ์ของโลกนะครับและก็วิกฤตการณ์ของโรคร้ายโรคระบาดวิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจทั้งทั้งทั่วทั้งทุกทวีปนะครับ เป็นเรื่องที่ใหญ่ใหญ่เกินกว่าเราจะมานั่งคิดถึงอดีตและมาติดใจอยู่กับการที่มีความคิดเห็นที่แตกต่างกัน สิ่งที่สำคัญวันนี้คือเราจะสามารถระดม ทรัพยากรที่มีคุณค่าซึ่งเป็นพลังของพลเมืองของเราของประชาชนของเราเนี่ยให้มาร่วมกันคิดร่วมกันมองได้อย่างไรวันนี้เราจะสามารถดึงเอาความต้องการ ของพี่น้องประชาชนมาช่วยกันไตร่ตรองมาคลี่ดูว่าเอ๊ะมันมีปัญหาอะไรแล้วเราจะหาทางออกได้ยังไงพลังสมองของคนเพียงคนเดียวสองคนมันไม่เพียงพอวันนี้มันต้องการความร่วมไม้ร่วมมือของคนหลายๆคนและผมคิดว่าการที่เราในฐานะที่เราเป็นนักการเมืองอยู่ในระบบเนี่ยวันนี้เราละที่จะทิ้ง คิดในสิ่งต่างๆเหล่านั้นไปขณะหนึ่งนะครับหรือบางท่านอาจจะถาวร นะครับเพื่อที่จะมาหาโอกาสใหม่ๆหรือสิ่งใหม่ๆเพื่อจะเปิดเป็นเวทีความคิดเปิดเป็นแพลตฟอร์มในการที่จะรับฟัง ความเห็นต่างๆในสังคมไทยผ่านโลกโซเชียลมีเดียผ่านเวทีสาธารณะที่เรากำลังคุยกัน น่าจะเป็นสิ่งที่ทุกฝ่ายน่าจะยอมรับได้เพราะวิกฤตการณ์ครั้งนี้มันกระทบกับทุกฝ่ายอย่างถึงรากจริงๆ